โอเคครับสำหรับตัวที่เรากำลังจะเจอคือตัวดาบเนาะ ซึ่งผมก็เรียง skill เพื่อให้มันสามารถ เขาเรียกว่า ไปขัดไล่ของตัว monster ได้ ดังนั้นนะครับ damage บางครั้งเราอาจจะแรงหรืออะไรเนี่ยอยู่ที่การวางแผนของเรานะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยบางครั้ง damage เราแรงก็จริงแต่ไปเจอ กันกายกันเวทอะไรเงี้ยหรือแบบ การโจมตีก็มีผล ดังนั้นบางครั้งเราก็ต้องดู timeline skip ของเวลาครับ ก็อย่างผมเจอตัวเนี้ยคือตอนนี้คือผมยังขาด damage ละก็คือ อยากจะต้องรออัพ skill บาง skill อะไรเงี้ยที่มาช่วยดัน damage อะไรเงี้ยอย่างเนี้ยผมทำกันขัดไล่ไม่ให้มันโจมตีแบบ แทงข้างหลัง ตัวเดียวตายอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้ามอนถ้าทีมของเราอ่ะ ตายไปหนึ่งตัวเนี่ย การทำ damage ก็ไม่ได้แล้วดังนั้นการจัดการในเรื่องของเกมครับผมว่า Ro Idel ใช้ความคิดเยอะครับอย่างเงี้ยการ เนี่ย สักครู่ก็คือ skill เราไม่สามารถเขาเรียกว่าจัดการ ป้องกันการขัดไล่ได้อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ รุ้น ทันไหมโอ้ทันครับผมโอ้สุดยอด ตอนนี้ก็ อยู่การ์ดนะครับ16แล้ว ลองดูครับลองดูเกมนี้ก็มันดีนะครับผมสายฟรีนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่18จนถึงวันนี้ก็เล่นถึงดึกเหมือนกันครับแล้วก็หลักๆเนี่ยการที่มาตีบอสโลกก็ช่วยทำให้เราได้ item ครับแล้วก็หอคอยฝึกฝนสำคัญโดโจ พยายามดัน B Battle Point ให้สูงๆแล้วก็ค่อยไปจัดการในแต่ละวันครับไม่งั้นคุณจะเสีย point อะนะแล้วก็นอกจากเสีย point แล้วก็พวกคะแนนต่างๆเนาะ ก็สมาคมกอบบินนี่พยายามอัพไวๆครับ ก็จะช่วยได้ เนาะก็ประมาณนี้